งามเพิ่นบ่แม่นโบราณเด้พี่น้อง หน้าตาบ่ทันสมัยนะครับเนาะ
เออสวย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 มากช้างเผือกอยู่ในป่าช้างมาก
อันซื้อหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นมากระซิบบอกว่านางสาวรักสินไทยแสนทวีสุข
สวยงามมาก
สวยงาม สวยงามมาก ติดพิมพ์ มึงไกลๆเลยเนียนๆเลย โอ้โห สวยงามมาก ผมนะนี่ สวยงามมาก
เขามาหนีคนหลายได้บ้านไอ้ไปเด้
เขายังล่อเมืองขบวนฟ้อนอยู่คนอยู่ มาเปิดคลิปแบบ คลิปงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมกลับมาเปิดคลิปอยู่ในในหนางานเลยนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ เดี๋ยวมาเปิดคลิปเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขบวนขบวนฟ้อนของอำเภอดอนมดแดงนะครับจังหวัดอุบลนะครับ สุดเป็นสีงามดีสีเหลือง นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับผมของ
ถือว่า การ
งานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นะครับ
ขบวนฟ้อนสวยๆจากอำเภอดอนมดแดงนะครับผม
พี่น้องได้เบิ่ง
ชุดสีเหลือง
กันนะครับถึงการ
ผ้าสบาย
เก่าๆ
ผ้าเบียงสีแดงนะครับ
ประเพณี
ผ้าขาวม้าผ้าเดี่ยวสีแดง
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น วงโปงล่างของ อำเภอดอนมดแดงนะครับ กำลังเคลื่อนขบวนนะครับผมเดี๋ยวก็จะรอขบวนต่อไป สวยงามไพเราะเพราะพริ้งนะครับ จะเป็นวัดสารพัดนึกนะครับ
นะคะ
แสงสินถิ่นเทียน
ค่ะ
วัดสารพัดนึก
คุณครูผู้ฝึกสอนนะคะรองศาสตราจารย์ดรสุภาพรใจการุณนะคะ
ไปลูกไป ไปสิพาไปโลด
นางรำในขบวนนี้มี ห้าสิบ คนด้วยกันนะคะ รวมไปถึงนักดนตรีกลองยาวอีก ยี่สิบ คนค่ะ รวมไปทั้งคนถือป้ายนะคะ จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คนค่ะ
<laughs> ในขบวนนี้
เอาอย่าตีน้อง
นางรำ
ไปพลอยไปเดิน
พร้อมหรือยังคะ
พลอยไปยืนนู่นไปไปยืนกับยายไปยาย
ครับนี้ก็เป็นการ เตรียมขบวนฟ้อนของวัดสารพัดนึกนะครับผม
ก่อนที่เราจะเริ่มทำการแสดงนะคะ
นี่เจ้าหนุ่มสาวๆ
ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางสองฝั่งของถนนนะคะ ได้เว้นระยะให้กับนักแสดงของเราได้วาดลวดลายวาดแขนได้เต็มที่เพื่อเอ่อความสวยงามของขบวนรำด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงขบวนแห่ขบวนฟ้อนของวัดสารพัดนึกนะครับจังหวัดอุบลนะครับผม สวยงามนะครับ ดนตรีประกอบเพราะๆนะครับกลองเหย้า ไล่ ลำเพิ่นนะครับไล่เซิงไฟ ลำพูไทย
จริงนะครับรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่สี่ ว่าฟ้อนมาแล้วสี่หม่องนะครับสี่จุดนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสุดท้าย นะครับอันไหนที่ อ่าฟ้อนอาจจะขาดตกบกพร่องหม่องนี้นะครับถือว่าเป็นหม่องที่งามที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นการ อ่าซ้อม เป็นการเอาจริงนะนะครับเอาจริงรอบสุดท้ายนะครับเนาะ คุณครูผู้ดูแลการฟ้อนนะครับก็มีทั้ง นายผู้รินผู้ท่านะครับและก็นายอุดมรอดคำช่วยนะครับเนาะ ทีมงานฟ้อนรำของเฮากับบ่หน่อยบ่หลายนะครับถึงร้อยพอดีนะครับนักดนตรีกองสั่นกองยาวอีกเศร้าคน ล่ำเรื่องต่อก่อนเนาะ ได้ยินเสียงพิณเสียงแค่ละคือฮอดสมัยเป็นเบา สมัยมือมือนี่ก็เป็นเบานะครับเป็นเบา
นะคะ
นี่ประเภทติดพิมพ์เล็ก
Ladies and gentlemen,
แม่นครับ ติดพิมพ์เล็ก
this is a small imprinted candle procession from Wat Sarapatnuk. The artisans are พระครูสมุทองชัย and abbots and the classmates around the temple. The truck represents the seven layers of the royal umbrella to refer to the success, and it is decorated with many Thai patterns.
เป็นประเภท ติดพิมพ์เล็ก
The front tell us about the Prince Siddhartha ordination by riding the royal horse.
ของวัดสารพัดนึก
The back part is about the Prince Siddhartha cutting his hair in for living his layman's life.
สวยงาม
สวยมากสวยมาก
จังหวะ
พร้อมด้วยนะคะสาวงามจาก
สุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายแล้วไม่เหนื่อยนะ
อำเภอตาลสุมนะคะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เป็นต้นเทียนประเภท
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานอัดวิดีโอแล้วอัดวิดีโอแล้วยิ้มหวาน
โบราณนะครับเทียนโบราณนะครับแต่ว่าสาวงามเพิ่นบ่แม่นโบราณเด้พี่น้อง หน้าตาบ่ทันสมัยนะครับเนาะ
เออสวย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 มากช้างเผือกอยู่ในป่า ช้างเผือกอยู่ในป่า อยู่อำเภอตาลสุมนู่นน่ะ สวยสวยสวยขอบคุณมากที่เสียสละเวลามาขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆสวยงามมาก
อันซื้อหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นมากระซิบบอกว่านางสาวรักสินไทยแสนทวีสุขหรือว่าน้องมะเขือนะครับน้องผู้ใดน้อนะครับน้องมะเขือ ของชาวอีสานนะครับรวมทั้ง นอกเหนือจากการติดตามการแสดงบ้านจากเมือง เปิดนะครับถึง ความ สมัครสมานสามัคคีนะครับพวกรักร่วมใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีของเราอีกนำนะครับเนาะ
เทียนแกะสลักนะครับของวัดสุทัศน์
ปีที่แล้วค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะในประเภทแกะสลักขนาดกลางนะคะวัดสุทัศนารามค่ะ
สวยงามครับ
Ladies and gentlemen, this is a medium carved yellow procession from Wat Suthat, which created by the craftsmen in the village. The top of the truck was carved the royal lotus, the symbolic flower of Ubon Ratchathani, to tell us the story of the Lord Buddha encountered the devils before his enlightenment and decorated around with the Thai pattern.
เทียนสีส้ม
สำหรับขบวนนี้นะคะคือขบวนของวัดศรีแสงทองนะคะเป็นขบวน
สวยงาม
เอออันนี้ภาพ
และถัดมาอีกนะคะพระองค์
ภาพชัดดี
ชนะพญามารที่มีชื่อว่า วัดสวดีซึ่ง สามารถลงแขนได้ทั้งคันค่ะ
อันนี้จะเป็น ช้างเอราวัณ
Ladies and gentlemen, a medium procession procession from Wat Sandara was created by the craftsmen that represent the procession in the story of Ten Incarnation with Sandara.
อันนี้ก็ติดพิมพ์แม่
ใช่อันนี้เขาเรียกติดพิมพ์
For the last rounded truck was constructed beautifully by many Thai craftsmen.
อันนี้ติดพิมพ์
The next you can see the scene of the Lord Buddha victory
งาม ที่เห็นได้ละเอียดดีนะ
and subdue the devil before his enlightenment.
เนาะเห็นไล่ได้เลย ละเอียดมากเลย
ประธานที่ปรึกษานะคะของต้นเทียนพรรษาวัดสุปัตนาราม
นี่ยิ่งสวยอันนี้ยิ่งสวย อันนี้ยิ่ง
นี่ไงเนี่ย
วรวิหารค่ะ
อันนี้ยิ่งสวยนี่
พระวิบูลย์ธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดสุปัตนารามวรวิหาร
เพียงแต่ว่าเทียนน้อย
รองประธานที่ปรึกษาพระครูอุบลธนานุสิทธิ์
รายละเอียดมากเลย
เจ้าอาวาสวัดสุปัตนารามวรวิหารค่ะ
ชาญโรงเรียนเตรียมทหารวารินชำราบค่ะ
ล่ำสิ่งเลยวะตัวนี้ไหม
จำนวนนักแสดงนะคะจำนวน แปดสิบ คนพร้อมด้วยนักดนตรีวงโปงลาง ยี่สิบ คนค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง
ฟังเรื่องทางโดนเรื่องเรื่องอันเสลำเพื่อนห้องทรงสมประสงค์ขอเจ้าไทยตรงอันที่ว่าย่อมจะงามทุกนั้นลำแค่ได้มนต์มองสีอันตรายบ่มีสิ่งบ่ดีจะมาต่อแผ่นดินท้องเมืองอุบลเท่านี้ว่าลีไหลส่งให้ลำลงมาไว้บ่ไหลลำลอยว่าเท่านี้สิคงไว้ละแฟนว่าเท่านี้สิคงไว้ละแฟนแ
เขาได้สำราญเรือคำศิลาแล้ว เรือคำ ศิลา แล้ว ขอแรงใจแรงเชียร์เป็นกำลังใจกับลูกหลานชาววารินชำราบเลยครับ
เขาถ่ายน้องคนนี้
ยกสุดท้ายพี่น้องยกสุดท้ายเอา
เขาทำไมเนี่ย
อะไรนะ
เขาถ่ายน้องคนนี้อยู่ไปรับสวย
อาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีจ้าของอาจารย์นักดนตรี
ถ่ายแบบโฟกัสคนเดียวอ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่คือพี่น้องลูกหลานชาววารินชำราบพี่น้องครับลือคำผานวารินชำราบนำโดยท่านผู้อำนวยการดรแหวนจุมศรีมาผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนลือคำผานวารินชำราบ นักเรียน สามพันแปดสิบ คนครับพี่น้องครับคณะคุณครูรวมบุคลากร สองร้อยแปด ท่านนี่คือขบวนนักเรียนลือคำผานวารินชำราบ
Culture and Agricultural Cooperative gained a donation from Warincham people and the private sector. The large candle procession was created by Mister Udom Sensom and many other craftsmen to represent the track in the story, one of ten incarnation, Vessantara. The candle was carved in many beautiful Thai patterns. In the front present Vessantara riding the great elephant,
สวยงาม
and in the back, the Lord Buddha.
เหล่าเสือนะคะเหล่าเสือโคร่งนะคะ เป็น ประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กค่ะ
จิตพิมพ์นี่แบบดูอ่อนช้อยสวยทุกอันนะ เนาะ
โดยช่างเทียนนะคะนำโดยนายเคนภูมิศรีนะคะแล้วก็
ทำรายละเอียดดีมากเลย
เหล่าช่างเทียนผู้มากความสามารถนะคะในการประดิษฐ์ต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดเล็กนะคะโดยที่ด้านหน้าของต้นเทียนนะคะได้กล่าวถึง พระมหาชนกนะคะซึ่ง ได้
ค่ะในส่วนของคำขวัญนะคะของอำเภอเหล่าเสือโก้กค่ะดินแดน
สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ถึงจุดที่เขาจอดเทียนโชว์นะครับอยู่หน้าวัด อนุบาลอุบลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น งานแห่เทียนของจังหวัดอุบลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศแล้วก็มาชมเทียนสวยๆนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมในแต่ละอำเภอนะครับ ต้นเทียนสวยๆนะครับผมเป็นแกะสลัก ติดพิมพ์ อันนี้ติดพิมพ์ขนาดเล็ก นะครับอันนี้จะเป็นของวัดสารพัดนึกนะครับผม นี่ จะเป็นติดพิมพ์ขนาดเล็กนะครับ โอเค เป็นโบราณนะครับของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับผม สวยงามมาก ใส่ยังไงจะเป็นพวกผือบ่นะพินมีผือได้ไหมเนาะ ผือเป็นวะน้ำ สวยงามครับผม ประดิษฐ์ประดอยจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีใบสีด้านหลังสวยงามเลย ของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ นี่จะเป็นเทียนแกะสลักขนาดเล็กนะครับของอำเภอนาตาล
มีติดพิมพ์หมดแล้วอยู่นี่ แกแกสลักว่าได้
สวยงาม สวยงามมาก ติดพิมพ์ มึงไกลๆเลยเนียนๆเลย โอ้โห มันก็ได้งามครับแท้ สวยงามมาก นี่ แม่นี่สร้างในงามไหม นี่จะงามแท้บัด
งามคนงาม นี่เดี๋ยวไปพวกไส้เอาพวกพวกไส้ พวกไส้เก่า นี่ดิ
ด้านหน้า ตรงหัวจะเป็นช้างเอราวัณนะครับอันนี้จะเป็นติดพิมพ์ขนาด ใหญ่นะครับ สวยงามครับผมช้างเอราวัณล้านนา วัดสุปัตวนาราม
บ้านห้องเนี่ยสบายจบละแรกจะมาเมืองอีก ทำมาหนีคนหลายได้บัด
คนก็เริ่มไล่แล้ว
บ่หลายได้ซ้ำนี่ขึ้นมาไม่นี่ไหลไปมันเด้
เขายังล่อเมืองขบวนฟ้อนอยู่คนอยู่
เออ แต่ว่าคันเป็นฝ่ายฝนก็สิก็สิบ่หลายบ่จักหรอวะ ซาทุกปีแต่ไหลไปมันได้คน
ต้นเทียนแกะสลัก ขนาดใหญ่ของแชมป์เก่าอำเภอเดชอุดมนะครับ สวยงามมาก